คลิปนี้ต้องขอโทษลูกค้าจากหัวใจเลยนะครับที่ไม่สามารถทำให้รถกลับมาเหมือนใหม่ป้ายแดงได้อีกครั้งนะครับโจทย์มีอยู่ว่าคันนี้เดินทางมาจากประเทศเพื่อนบ้านลูกค้าอยากได้สภาพแบบเดิมโรงงานนะครับและสภาพภายนอกคืออยากได้ป้ายแดงหมดเลยนะครับเลยตัดสินใจนำมาหาบังแมนที่ MD เพื่อนๆนะครับมาด้วยใจนะครับเพื่อนๆจากประเทศมาเลเซียกัวลาลัมเปอร์นะครับและเพื่อนๆดูสภาพช่วงล่างนะครับผมนะถือว่าหนักมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคราบดินคราบสนิมนะครับคราบน้ำมันเครื่องนะครับที่มันผสมอยู่ต่างๆนานาเต็มไปหมดเลยครับแต่ด้วยน้ำยาประสิทธิภาพของแบรนด์ MD นะครับเดี๋ยวช่างของเรานะครับก็จากประเมินดูสภาพแล้วนะครับก็จะใช้เป็นตัวหัวเชื้อสลายคราบนะครับในการผสมเข้มหน่อยนะครับผมนะเพื่อที่จะให้มันสลายออกมาเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับและใช้แรงดันน้ำในการทำความสะอาดนะครับเราจะทำการสปาช่วงล่างใช้เวลาประมาณไปทั้งหมดเกือบ1วันเต็มนะครับเพื่อนๆคิดดูครับผมนะไม่ว่าจะเป็นคราบสนิมคราบดินครับหลุดออกมาหมดเลยนะครับที่อยู่ในจอกกัสซีอะไรครับเต็มไปหมดนะครับยิ่งฉีดยิ่งออกนะครับในส่วนของบันไดนะครับเครื่องนะครับก็ตอนนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับท่อก็เริ่มขาวนะครับและนี่ก็คือตอนที่ว่าเสร็จนะครับกันนี้ใช้เวลาไปทั้งหมด2วันนะครับเพื่อนในการทำการนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาอบไฟก่อนเลยนะครับและก็มาขัดในส่วนที่ว่าเป็นสนิมนะครับฟองน้ำก็ถอดให้นะครับส่วนนี้นะครับจะอันตรายมากนะครับผมนะทุกคนส่วนมากก็จะเน้นถอดฟองน้ำกันนะครับแต่ใครจะไม่ถอดก็ได้นะครับบังแมนยินดีให้บริการครับได้หมดขอแค่สั่งมาครับไม่เคยขัดนะครับมาในส่วนของขั้นตอนการปิดชิ้นงานนะครับคันนี้มาพ่นแบบสูตรเดิมโรงงานนะครับเราก็ต้องคงสภาพไว้เดิมโรงงานให้ได้มากที่สุดนะครับตรงไหนที่ดำเราก็ต้องพ่นดำนะครับตรงไหนที่ขาวก็ต้องพ่นขาวนะครับหัวน็อตนะครับบังแมนทำให้กลับมาเป็นสีเทาเหมือนเดิมอีกครั้งนะครับผมนี่ก็คือเก็บงานเรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับและนี่ก็คือพ่นกันสนิมแบบสูตรเดิมโรงงานฉบับ MD สไตล์บังแมนนะครับเพื่อนๆเห็นความแตกต่างไหมครับนี่คือความชัดเจนความสุดยอดนะครับผมนะได้ประมาณนี้นะครับลูกค้าดีใจชอบมากนะครับผมนะอุตส่าห์เดินทางมาจากมาเลนะครับรับรองไม่เสียเที่ยวแน่นอนไม่ทำให้ผิดหวังนะครับมาที่บังแมนนะครับต้องผ่านมือบังแมนทุกคันนะครับทุกคันเลยว่าต้องชัดเจนนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ว่าดูคลิปนี้แล้วครับคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างครับกับงานที่ออกมานะครับหัวน็อตเครื่องตรงไหนดำก็ต้องดำนะครับตรงไหนไม่ดำก็ต้องพ่นใสนะครับนี่คือตอนที่ว่าเสร็จแล้วนะครับผมนะได้สภาพแบบนี้เจ้าของรถก็ยิ้มกันเลยนะครับมาในส่วนของขั้นตอนการเก็บชิ้นงานนะครับแผ่นกันความร้อนเลยนะครับบังแมนล้างให้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแผ่นขวางก็เครื่องแผ่นกันความร้อนแผ่นกันล้อนะครับหรือจะเป็นล้อยางสเปรย์นะครับล้อล้างนอกล้างในให้แบบนี้เลยนะครับเห็นถึงความแตกต่างนะครับความชัดเจนนะครับหลังจากนั้นก็ประกอบด้วยช่างชำนาญของเรานะครับมาในส่วนของขั้นตอนยกแม็กไลเนอร์แล้วก็ล้างนะครับโอ้โหขูดอย่างกับขนมเบานี่แผ่นกันเลยนะครับนี่คือคราบน้ำมันนะครับที่ผสมอยู่นานมากนะครับผมนะหนักมากทีเดียวเลยนะครับก็จะใช้เป็นตัวหัวเชื้อสลายคราบของแบรนด์ MD นะครับน้ำยาหัวเชื้อสลายคราบนีออนในการทำความสะอาดนะครับก็ฉีดกันไปแบบนี้เลยนะครับหลังจากนั้นก็มีการล้างห้องเครื่องด้วยนะครับผมนะแต่ด้วยเวลาที่จำกัดนะครับคันนี้มีเวลาให้บังแมนแค่2วันนะครับเลยเลือกที่จะเป็นล้างแบบพรีเมียมนะครับไม่ได้ถอดนะครับแต่คันนี้ถ้าถอดนะครับรับรองว่าบันเทิงแน่นอนนะครับเพราะว่ารถอาการหนักมากเลยครับอยากจะถอดด้วยนะครับแต่มาเลก็มีเวลาแค่2วันนะครับไม่เป็นไรครับโอกาส